ครับ สวัสดีครับ คุณสวิตรีครับ
วันนี้ภาพรวมของสถานการณ์น้ำภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ขณะนี้ครับสถานการณ์น้ำก็ลดลงตามลำดับนะครับ วันนี้เองนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ระดับน้ำก็ลดลงไป สิบสี่ เซนติเมตร นะครับ ที่บริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ลดลงมากนิดนึง นะครับ สี่สิบ เซนติเมตรเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนแม่น้ำป่าสักครับก็ลดลง ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนจุดบรรจบครับที่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ รวมกับแม่น้ำป่าสักที่อำเภอบางไทรครับ ลดลง สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ซึ่งวันนี้มีปริมาณน้ำไหลผ่านที่อำเภอบางไทรครับ สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของ แม่น้ำน้อยนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับก็มีระดับน้ำลดลงด้วยนะครับ จากปริมาณน้ำที่เราลดจาก เขื่อนเจ้าพระยานะครับ วันนี้เองครับลดลงสูงสุด
ค่ะ
เจ็ด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็เป็น แนวโน้มที่ดีนะครับ ว่าน้ำในส่วนของทุ่งนะครับ ที่กำลังหลากลงมานะครับ ก็จะสามารถที่จะระบายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วน แม่น้ำท่าจีนครับ ก็จากการที่เรามีการปรับลดนะครับ การรับน้ำ แม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็ทำให้น้ำแม่น้ำท่าจีนลดลงด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ครับ ส่วนในทุ่งครับ ณ ขณะนี้นะครับ ในทุ่งรับน้ำ นะครับ ที่มีการรับน้ำนะครับ เพื่อหน่วงน้ำนะครับ ในทุ่ง ณ ขณะนี้มีทุ่งป่าโมกนะครับ ทุ่งป่าไข่
ค่ะ
ทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ ก็วันนี้สถานการณ์น้ำนะครับ ทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ ที่มีการเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ สาม เซนติเมตรนะครับ วันนี้ เมื่อเช้านี้ครับ เพิ่มขึ้นเพียงแค่สองเซนติเมตร สองเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้ม ในการขึ้นของระดับน้ำในทุ่งณขณะนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะ สามารถที่จะควบคุม นะครับ แล้วก็ลดการเพิ่มของน้ำได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับ ก็จะทำให้สถานการณ์น้ำนะครับ ไม่ไม่แย่ไปกว่านี้นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีการลดลงตามลำดับนะครับ ซึ่งเรา ทางศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้านะครับ ก็ได้คาดการณ์ว่าในสัปดาห์ที่สอง ของเดือนพฤศจิกายน นะครับ สถานการณ์น้ำนะครับ ในลำน้ำสายหลักนะครับ ก็จะเริ่มลดต่ำกว่าตลิ่ง นะครับ แล้วก็น้ำในทุ่งต่างๆ ก็จะสามารถเริ่มระบายออกมานะครับ เพื่อที่จะ เตรียมความพร้อม ในการที่จะ ใช้พื้นที่ในการทำทำการเพาะปลูกนะครับ ในปลายเดือนธันวาคม ธันวานี้ได้นะครับ ครับ ก็ขออนุญาตสรุปสถานการณ์น้ำนะครับ วันนี้นะครับเท่านี้ครับ
ค่ะก็นี่ก็คือสถานการณ์น้ำในวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะมีข้อห่วงใยเพิ่มเติมด้วยไหมคะท่านวันนี้
ครับในส่วนของ การดำเนินการ หลังน้ำลดนะครับ
ค่ะ
ก็ทางรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกนะครับแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ ได้สั่งการทาง ดรสุรศรีกิติมณฑลนะครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในการที่จะ
ค่ะ
ประสานกับหน่วยงานให้ข้อมูลในเรื่องของระดับน้ำที่จะลดลงเมื่อไหร่ นะครับเพื่อที่จะให้หน่วยงานนั้นนะครับ ไปดำเนินการวางแผนในการฟื้นฟูให้โดยเร็วที่สุด นะครับเพื่อที่จะ เร่งนะครับให้ความช่วยเหลือนะครับให้ให้เร็วกว่าเดิมที่ที่มีการปฏิบัติมานะครับโดยให้การช่วยเหลือเลยนะครับโดยที่น้ำยังลดไม่เสร็จนะครับให้ไปดำเนินการเร่งดำเนินการได้เลยนะครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางภาครัฐก็พยายามที่จะ เข้าไปเยียวยาให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ ในส่วนของพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็คือระดับน้ำในแต่ละพื้นที่ก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ แต่ว่ามีทางด้านของการพยากรณ์อากาศบอกว่ามีพื้นที่เฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของระดับน้ำทะเลหนุนสูงที่สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ตรงนี้ต้องมีการเตรียมตัวหรือเฝ้าระวังอย่างไรด้วยไหมคะท่านคะ
ครับในส่วนของสถานการณ์น้ำทะเลหนุนนะครับในส่วนนี้ครับทางศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้านะครับก็ได้เชิญทางกรมอุทกศาสตร์
ค่ะ
นะครับมาให้ข้อมูล นะครับซึ่งการหนุนสูงในครั้งนี้นะครับก็จะไม่ส่งผลกระทบ นะครับหรือระดับความรุนแรงนะครับเท่ากับช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าณขณะนี้เองเนี่ยสถานการณ์จะแตกต่างจากคราวที่แล้วนะครับ ระดับน้ำณขณะนี้ลดลง นะครับปริมาณน้ำที่ไหลผ่านนะครับ ในลำน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำน้อยเนี่ย มีปริมาณน้ำที่ลดลงเพราะฉะนั้นน้ำที่จะไหลไป บวกนะครับหรือหนุนสูงกับแม่น้ำน้ำทะเลนะครับก็ระดับความรุนแรงจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
จะไม่รุนแรงเท่ากับที่ครั้งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวจะให้ท่านฝากเน้นย้ำถึงคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านนิดหนึ่งค่ะ ในเรื่องของสถานการณ์ในตอนนี้ใกล้จะคลี่คลายขนาดไหนแล้วคะท่านคะ
ครับก็จากที่เราคาดการณ์นะครับก็ในสัปดาห์ที่สองนะครับระดับน้ำในลำน้ำสายหลักนะครับโดยโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาและก็แม่น้ำท่าจีนนะครับแล้วก็แม่น้ำป่าสัก
ค่ะ
นะครับก็ จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินะครับหลังจากนั้นก็จะใช้ระยะเวลาในการที่น้ำในทุ่งต่างๆหรือในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่จะต้อง เร่งระบายลงลำน้ำสายหลัก นะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับเราก็จะมีการเตรียมการในเรื่องของเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ที่ลุ่มต่ำนะครับเพื่อที่จะเร่งสูบน้ำ ให้ทันกับฤดูการเพาะปลูกฤดูแล้งนะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราเรื่องของสถานการณ์ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่นะคะท่านคะ
ครับ ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ